Let's go.
เอาชะก่อนตอนนี้มันเลิกเสแสร้งดูก็รู้จริงนะปลอมจริงนะหลอกที่มีก็ปลอมมันให้ว่องไวสายที่เธอมันปลอมตลอด
เปิดไปแต่ตอนมันเซ สติที่มีประคองให้ดี ก็เพียงแต่ทีเดียวเธอก็บ้า
มาทำตัวเป็นก็ธรรมดาดีกว่าคอสเพลย์เตรียมเลย
Match up my blow ถึงเวลาก็ black up prototype ในตัวฉันยังไงก็ freaky monster เลิกทำตัวเป็นคนที่เธอตอนนี้มันสาย rotten จะด่าอะไรก็เชื่อไม่ได้แค่เราเอาไว้เต็มที่
Poppin มัวแต่ใจดีไประวังเจ็บตัวนะ darling คนทุกคนมันไม่ได้เป็นมิตรแล้วนะ toxic อย่างงี้ไม่ได้นะสิ Warning
Maniac เรากำนอนมันหลุดไปแล้วมันก็ Maniac
พิงพิงมันคุมไปแล้วสิ
Maniac Frankenstein เดินให้มันก็ Maniac Maniac
ฮ่าฮ่า
Maniac สติหลุดไปแล้วตอนนี้เราก็ Maniac
พิงพี่มันคุณไม่ไหวแล้วสิ
Maniac เราก็พวกบ้าบอในสิคือ Maniac Maniac
ไม่ต้องเก็บซ่อนตัวเองไปหรอก
ฮะสุดท้ายก็เปิดเผยตัวต้นหมอสิ
มันไม่ได้ยังมันกับ life in the life is holding on yeah
หยุดสักเธอแล้วทำไปแสงสักทีรอยยิ้มเธอรู้เลยว่า no face หลักแค่นี้ก็ปล่อยมันให้ว่องไวสายตาเธอมันฟ้องตลอดโฮ
อ๋อเส้นทางที่เต็มไปด้วยทุ่งระเบิดลูกใหญ่ที่ไม่รู้ว่าจะระเบิดเมื่อไหร่โดมาน volcano ดูสายลมที่สงบก็ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนเมื่อไหร่แต่ทุกคนยังใช้ชีวิตกัน like a seal tornado
Popping มัวแต่ใจดีไประวังเจ็บตัวนะ darling คนทุกคนมันไม่ได้เป็นมิตรรองนะ toxic อย่างนี้ไม่ได้นะสิ warning
Maniac แล้วกำลังมันหลุดไปแล้วยังกับ Maniac
พิงพิง
มันคุมมือวลสิ
Maniac แฟรงเกนสไตน์เดินให้เหมือนกับ Maniac Maniac ฮ่าฮ่า
Maniac สติหลุดไปแล้วตอนนี้เราก็ Maniac
พิงพิงมันคุมไปแล้วสิ
Maniac เรากับพวกบ้าบอนี่สิคือ Maniac Maniac
แววตามันเต็มไปด้วย lunatic ความรู้สึกที่มีมาแค่นี้
แต่กับสวยงามทุกครั้งที่ได้สัมผัสมันเหมือนอย่างเคย
เมื่อเวลาเริ่มพ้นผ่านในสุดท้ายมันจะเผยมาตัวตนนี้ที่ซ่อนไว้รอเพียงแค่เธอ Yeah.
Maniac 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 Maniac
Maniac สติหลุดไปแล้วตอนนี้เรากับ Maniac
พิงพิงมันคุมไปแล้วสิ
Maniac แล้วกับพวกบ้าบอลนี่คือ Maniac Maniac